ปัจจุบันสมัย มิเมษายน สุรทินที่ 1 โสรวารพระพุทธศาสนายุคการจำเดิมแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น จะมีในพระพุทธศานิกชนจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพเพสัตตามลันติจะมลิงสุจะมลิสเล ตเทวหังมลิสามิ นัตถิเมเอตสังสโยโสตโปติ ติณโอกาสนี้ ขอโอกาสท่านพระ ปลัดสมเกียรติจันทสาโร เจ้าอาวาสวัดพระพาชัย รองเจ้าคณะตำบลท่าหาดยาว พระเถรานุเถระพันธมิตรทุกรูปด้วยความเคารพ ก็ขอเจริญพรไปทางท่านประธาน ในพิธีพร้อมด้วยทั้งผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย พร้อมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วม วันนี้ก็เป็นส่งชาปนกิจศพของคุณ สัญญาท้าวนอก ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับทางเจ้าภาพซึ่งก็ประกอบไปด้วย คุณพ่อศรีคุณแม่ไพรกองกัญญาปู่ย่า คุณแม่น้อยสุทธิธรรมแม่ยายคุณแม่นางน้อยท้าวนอกย่า คุณพ่อโสพลท้าวนอกพี่ชาย คุณดาวเรืองท้าวนอกภรรยา นายอดิศรท้าวนอกบุตรชาย นายนรากรท้าวนอกบุตรชาย พร้อมด้วยญาติพี่น้องและลูกหลานทุกๆคนที่ได้มาร่วมส่งฌาปนกิจ ในวันนี้ โอกาสนี้จะได้แสดงธรรมมีกถาพรรณนา ถึงอานิสงส์เผาศพ และการตายของสัตว์ให้พุทธบริษัท สดับนำไปพิจารณาใคร่ครวญ เปรียบเทียบผู้ตายกับผู้ที่ยังไม่ตาย จะมีคติผิดแปลกแตกต่างกันอย่างไร ข้างตายหรือข้างยังไม่ตาย ได้รับการยกย่องสการะกว่ากัน แต่บัณฑิตท่านวินิจฉัยเด็ดขาดว่า ผู้ตาย กับผู้ที่ยัง ไม่มีผิดเพี้ยนอะไรกันแม้แต่ประมาณเส้นผมหนึ่ง พึงเห็นสมควรตามบาลีที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้น ว่า สัพเพสัตตามรันติจะมลิงสุจะมลิสเลตเทวหังมลิสามิ นัตถิเมเอถะสังสโย แปลความว่า สัตว์ทั้งหลายตายแล้วก็ดี กำลังตายอยู่ก็ดี ที่จะตายในวันข้างหน้าก็ดี ฉันใดตัวของเรา ก็เป็นเหมือนสัตว์เหล่านั้น ฉะนั้น อธิบายว่า สัตว์หมายเอาจำพวกมีลมปราณ ระบบหายใจออกหายใจเข้า ชื่อว่า สัตว์มีกำเนิดและเพศต่างกัน รูปร่างสันฐานต่างกัน อวัยวะน้อยบ้างมากบ้าง ซึ่งท่านว่าสัตว์สองเท้าสี่เท้า เท้ามาก เท้า หาเท้าไม่ได้อยู่บนน้ำบนบก ใต้ดินและอากาศ แอบแฝงอยู่ตามสถานที่ต่างๆ มีต้นไม้เป็นต้น อาหารการบริโภคก็ไม่เหมือนกัน เป็นไปตามเหล่าของสัตว์ มีบ้างจนบ้าง พออยู่พอกินบ้าง มีสติปัญญาบ้าง โง่เขลาบ้าง เกิดในสกุลสูงสกุลต่ำ มียศไม่มียศ เป็นมนุษย์ เทวดา อินทร์ พรหม ยมยักษ์ ที่แสดงมานี้ ชี้ให้เห็นว่าสัตว์ทั้งหลาย มีอาการต่างๆกัน แต่ส่วนที่ไม่ต่างกัน 1. ความเกิด 2. ความแก่ 3. ความเจ็บ 4. ความตาย ทั้งสี่อย่างนี้ไม่มีผิดเพี้ยนกัน เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่ตั้งโลก ตั้งแผ่นดิน เป็นอย่างนี้มาพวกเราทั้งหลาย ที่นั่งฟังเทศน์อยู่เดี๋ยวนี้ โลกเขามอบกรรมสิทธิ์มรดกสี่อย่างที่ว่ามาให้แก่เราทั้งหลายแล้ว จะปฏิเสธไม่ได้ไม่รับไม่ได้ จะหลีกลี้หนีไม่พ้นเป็นสมบัติของพวกเราแน่นอน บัณฑิตจึงเตือนว่าสัตว์ทั้งหลายตายอยู่ก็ดีตายแล้วก็ดี จะตายในวินาทีข้างหน้าก็ดี เราทั้งหลายที่นั่งกันอยู่นี้ ที่ไม่ได้มานั่งอยู่ที่นี้ก็ดี ก็เป็นเหมือนอย่างผู้ตาย อันพวกเรา แห่ห้อมกันมาเผาอยู่เดี๋ยวนี้ เราทั้งหลายก็เหมือนกัน บัณฑิตทั้งหลายจึงให้เรามีสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้สึกตัวว่า เราต้องแก่เจ็บตายพลัดพรากจากของรักของชอบใจ เหมือนอย่างผู้อยู่ในโลกนี้ เมื่อระลึกได้แล้ว ให้รีบเร่งทำคุณงามความดีไว้เป็นสรณะ เช่นเราทั้งหลายมาเผากะเลวราชซากศพผู้ตาย ชื่อว่าได้ทำประโยชน์หลายอย่าง เช่น ผู้สิ้นชีวิตวายชนต่างเป็นบิดามารดา หรือท่านผู้มีคุณจะได้ตอบบุญคุณของท่าน เพราะคนในโลกจะหาเสมอเหมือนพ่อแม่ไม่มี เนื่องด้วยท่านยกบุตรให้เหนือกฎหมายของโลก ให้อภัยทุกอย่าง เริ่มแต่เข้ามาอยู่ในครรภ์ ช่วยปกปักรักษาทารกอยู่ในครรภ์ จะทำให้ลำบากก็ไม่คิดจะกำจัดขณะที่คลอดออกมา ทำให้มารดาได้รับทุกขเวทนากล้าแข็ง เมื่อออกมาแล้ว ไม่คิดจัดการทารกอย่างไร ทารกตีหัวตีตา ก็ไม่ฟ้องตามกฎหมาย ทำร้ายร่างกาย ขี้ลดเอวลดบ่าลดผ้านุ่ง ผ้าห่ม ไม่โจทฟ้องร้องหาเลย ถ้าคนอื่นทำเช่นนี้ ต้องฟ้องแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นหลักฐาน พฤติการที่ท่านทำแก่บุตรดังที่กล่าวมานี้ ชื่อว่ายกบุตรให้เหนือกฎหมาย จึงเป็นบุคคลที่อัศจรรย์มีคุณเหลือล้น ชื่อว่าเจ้าบุญเจ้าคุณ บุตรธิดาชื่อว่าลูกหนี้ ควรทนุถนอมเจ้าหนี้เจ้าบุญเจ้าคุณให้เต็มความสามารถ เช่นท่านเลี้ยงเรามา เราเลี้ยงท่านตอบ ทำการงานให้ท่าน ประพฤติตนสมควรรับทรัพย์มรดก ดำรงวงศ์ตระกูล เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว เผากะเลวราชซากศพ ทำบุญอุทิศไปให้ท่าน เหมือนดั่งท่านทำทั้งหลายทำอยู่เดี๋ยวนี้ แต่บางท่านมีความคิดเห็นและพูดว่า พ่อแม่ผู้บังเกิดมีคุณเป็นอนันต์ ใครทำลายท่านเป็นบาปหนักถึงอนันติยกรรม เมื่อท่านสิ้นลมอัศยสาสะปัสสาสะแล้ว นำสรีระไปฝังและเผา มิเป็นการทำร้ายร่างกายของท่านหรือ